สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ธุรกิจร้านอาหารคลีนที่เหมาะกับคนรักสุขภาพ และต้องการจะลดน้ำหนัก หรือต้องการอาหารที่มีคอเลสเตอรอลต่ำนะครับ ร้านอาหารของเราเป็นร้านอาหาร jb clean นะครับ แนวคิดธุรกิจในปัจจุบันผู้คนหันมาสนใจในเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากขึ้น เนื่องจากสุขภาพนั้นเป็นส่วนสำคัญในการดำรงชีวิต และยังเป็นที่เป็นสิ่งที่บุคคลทุกคนต้องบำรุงรักษาให้สุขภาพร่างกายอวัยวะต่างๆ แข็งแรงและมีประสิทธิภาพอย่างสม่ำเสมอ เราจึงขอเสนออาหารคลีนสำหรับคนรักสุขภาพที่ต้องการให้ร่างกายได้รับประโยชน์และคุณภาพ อย่างเพียงพอต่อการทำการกิจกรรมต่างๆ ในการประกอบกิจกรรมและดำรงชีวิตในทุกๆวัน ความต้องการของตลาด หนึ่ง ประชากรในปัจจุบันหันมาสนใจในการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์สูงสุดต่อสุขภาพมากขึ้น สอง สุขภาพเป็นสิ่งที่ต้องบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ ผู้คนจึงคำนึงถึงคุณค่าของอาหารมากกว่าราคาที่ต้องจ่าย สาม ประชากรในสังคมไทยก้าวสู่สังคมสูงวัยมากขึ้น และบุคคลในกลุ่มนี้ก็หันมาสนใจในการรับประทานอาหารที่มีส่วนช่วยในการบำรุงรักษาร่างกาย ประโยชน์ของการใช้บริการ หนึ่ง ลูกค้าได้รับประทานอาหารคลีนที่มีสุขภาพ สอง ได้รับประทานอาหารที่ครบห้าหมู่และไขมันส่วนเกินน้อยมาก สาม ได้รับประทานวัตถุดิบที่ดีและสดใหม่ และ สี่ ทางร้านเราได้ให้ตารางและคำแนะนำในการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมในแต่ละมื้อ จุดเด่นของธุรกิจ ทางร้านของเรามีอาหารคลีนสำหรับบุคคลหลากหลายรูปแบบ เช่น คนต้องการลดน้ำหนัก คนต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อ คนต้องการบำรุงสุขภาพ พร้อมทั้งยังมีการแนะนำการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมในแต่ละมื้อ และแนะนำการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย พร้อมทั้งยังคัดสรรวัตถุดิบที่ดีและสดใหม่ได้มาตรฐาน และมีเมนูอาหารให้เลือกหลายรายการ รสชาติอร่อยถูกปาก ทำให้การรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ ไม่เป็นเรื่องน่าเบื่อจำเจอีกต่อไป การสื่อสารแบรนด์ กลยุทธ์ที่ใช้ในการสื่อสาร ร้านอาหาร jb clean ได้นำเสนออาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ มีคอเลสเตอรอลและไขมันต่ำ เหมาะแก่ผู้ที่รักษาสุขภาพ ควบคุมน้ำหนัก และต้องการได้รับพลังงานที่เพียงพอต่อการดำเนินชีวิตและดำเนินกิจกรรมในระหว่างวัน ตลาดเป้าหมาย ผู้คนทั่วไป ชายหญิงที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก นักกีฬา ผู้คนวัยทำงาน ผู้สูงอายุ ประโยชน์หลัก เป็นทางเลือกให้กับบุคคลที่ต้องการอาหารเพื่อสุขภาพ แต่ไม่มีเวลาเพียงพอในการทำเอง สอง เป็นตัวเลือกให้ผู้ที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการควบคุมอาหาร สาม ให้คำแนะนำสำหรับการรับประทานอาหารในแต่ละมื้อ ควบคู่ไปกับการออกกำลังกาย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดให้แก่ร่างกาย จุดที่สนับสนุน หนึ่ง มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถด้านโภชนาการในการประกอบอาหารคลีนเพื่อสุขภาพ สอง มีบุคลากรให้คำแนะนำการรับประทานอาหารในแต่ละมื้อควบคู่ไปกับการออกกำลังกาย เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สาม วัตถุดิบที่ใช้มีความสะอาดสดใหม่และได้รับมาตรฐาน การสื่อสาร สื่อสารผ่านทางสื่อออนไลน์ โปสเตอร์ แผ่นพับ สื่อที่ใช้ ประชาสัมพันธ์โซเชียลมีเดีย เฟซบุ๊ก ยูทูบ ไลน์ อินสตาแกรม และโฆษณาผ่านบุคคลที่มีชื่อเสียง จบการนำเสนอ ขอขอบคุณครับ